เนี่ยที่เป็นตลาดออนไลน์อ่ะนึกถึงที่ไหนบ้าง หลายคนก็บอกโอ้ตลาดจีนหรือเปล่าแหมนะขายบนเถาเป่าหรอขายบนทีมอหรอนะครับหรือว่าไปขายในอาเซียนหรอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Lazada เองอ่ะเขาก็มีเคยมีเคยมีแล้วตอนนี้ stop ไปอยู่ก็คือว่า Last Go Global นะครับขายจาก Lazada ไปยังนะครับประเทศต่างๆในอาเซียนแต่ต้องบอกนิดนึงว่าการขายจาก Lazada ไปประเทศต่างในอาเซียนเนี่ยมันมีจุดที่นะครับเป็นเป็นเรื่องของคอขวดนิดนึงก็คือว่าเราต้องส่งผ่าน Lazada อย่างเดียวใช่ไหมครับแล้วเราก็ปัญหานี้ก็คือเรื่องค่าขนส่งซึ่งเขาจะบวก นะครับเราไม่สามารถที่จะเอ้ย control เรื่องของน้ำหนักเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ได้ค่อนข้างยากแล้วก็สินค้าเนี่ยมันจะคล้ายๆกันว่าเป็นสินค้าที่ส่วนใหญ่สั่งมาจากจีนแล้วก็มาขายกันอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมันก็เลยทำให้อะไรครับทำให้การกระจายสินค้าเนี่ยจากแต่ละประเทศไปหากันเองเนี่ยมันไปได้น้อยคือมันมีแหละแต่มันขายได้น้อยอย่างเช่นนะครับของจากไทยก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพื้นบ้านไทยอาหารไทยอะไรแบบนี้เออมันถึงจะไปได้ถ้าแบบไปสั่งของที่มาจากจีนเนี่ยซื้อพวกนะครับอุปกรณ์มือถืออุปกรณ์สัตว์เลี้ยงคือในภูมิภาคอาเซียนอ่ะมันก็มีของลักษณะเดียวกันอยู่แล้วฉะนั้นมันก็ไม่เหมาะถูกต้องไหมอ่าแต่ถ้าเกิดลองเปลี่ยนล่ะเราหาของจากใน Lazada ที่เป็นของไทยเนี่ยนะครับไปขายต่างประเทศนะครับคราวนี้ หลายๆท่านนึกออกหรือยังอ่านะ
ขั้นระหว่างทางขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็คือว่าผมจะเปิดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับก็จะคิดว่ารับอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า คนแต่ถ้าเกิดคนไม่ถึงเนี่ยใครที่สมัครมาไม่ต้องห่วงก็คือเดี๋ยวเราจะให้เขาไปดูเป็นคลิปสอนออนไลน์ไปก่อนนะครับแล้วอาจจะมีการขยับเลื่อนวันไปสอนคือให้มันได้จำนวนที่เราสามารถจองห้องได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเรามีคลิปสอนที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับเข้าไปดูได้เบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนเนาะนะครับหนึ่งท่าน เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเรียนสองวันสอนทั้งสามแพลตฟอร์มในการหาสินค้าเพราะว่าสินค้าทั้งสามแพลตฟอร์มอ่ะ เอ่อส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตรงกันก็คือแบบลูกค้าที่เข้าไปซื้อมันจะคนละแบบนะครับอย่างของ Etsy ก็จะเป็นพวกงานออกแบบงานเฉพาะงาน craft งาน digital product อะไรพวกนี้แล้วของ eBay ก็จะเป็นของสะสมของเก่าของแบรนด์ของพรีเมียมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่ง
อือฮึ
Amazon ก็จะเป็นอุปโภคบริโภคของใช้ซื้อซ้ำที่ลูกค้าต้องการได้ไวขึ้นอันนี้ต้องไปทำ เอฟ บี เอ อะอะไรก็แบบนี้นะครับ
อันนี้อาจจะเสริมเสริมนิดนึงค่ะพี่เฟรนคือทุกคนอาจจะมองว่า Etsy เป็นสินค้างาน craft ที่ต้องทำเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่คนเจอคือจริงๆอ่ะคุณไม่ทำเองก็ได้แต่คุณต้องพอจะพอจะรู้ขั้นตอนการผลิตคือถ้าเพื่อนคุณทำแล้วสามารถแบบอธิบายได้อะไรได้ก็ไม่ได้มีประเด็นค่ะเพราะใน Etsy ใน Etsy เองอ่ะเราสามารถใส่ได้เลยว่าเรามีสมาชิกกี่คนคนนี้เป็นอ่าเป็นช่างภาพนะคนนี้เป็นแอดมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้เป็นกราฟิกหรืออะไรก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยของ Etsy ถ้าเป็นงาน craft ก็แค่อธิบายเขาได้มีขั้นตอนการผลิตแบบคร่าวๆได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
นะผมถึงปัญหานะครับก็เลยนะครับอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง ของ Lazada เนี่ยจะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace Lazada Shopee นะครับ Temu นะครับ NocNoc นะครับหรือบริษัทที่ผลิตนะครับสินค้ามาขายเองหรือสั่งมาขายในเว็บไซต์ตัวเองนะครับที่ทำ Marketplace ของตัวเอง อ่าเป็นต้นนะครับนี่คือฝั่ง Marketplace แถวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น Social Media หรือ Social Commerce Facebook TikTok Line YouTube Google Twitter ไอ จี นะครับแถบล่างก็จะเป็นตลาดต่างประเทศแน่นะครับคือตลาดต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นในฝั่งของตลาดจีนเนี่ยถ้าคนไทยอยากจะเข้าไปขายพวก นะครับเอ่อทีมอเถาเป่าเนี่ยมันจะต้องเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของไทยแล้วมีได้รับความนิยมในประเทศจีนอันนี้ถึงจะเหมาะซึ่งณวันนั้นถ้าเป็นซื้อมาขายไปมันยากเพราะสินค้ามันก็คล้ายๆกันยกเว้นคุณจะแบบทำแบรนด์สั่งผลิตแล้วมีคนจีนซื้อไปแล้วอยากได้เขาก็เลยไปเปิดตลาดจีนให้แบรนด์คุณก็จะติด นะแบบนี้นะครับหรือหรืออันนึงคุณเป็นโรงงานใช่ไหมคุณก็ไปเข้ากับอาลีบาบา นะครับไปสมัครขายในอาลีบาบาขายแบบนะครับล็อตส่งล็อตผลิตอะไรต่างๆนะครับผมยังสั่งพวก packaging จากอาลีบาบาอยู่เลยนะเออก็คือเราสั่งเขาผลิตเป็น packaging ในแบบที่เราต้องการนะครับดีไซน์ไปเขาก็ทำออกมาทำบล็อกตามรูปแบบนะครับที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็สั่งออกมาแล้วมันได้ packaging ที่ไม่เหมือนผลิตในประเทศไทยแล้วก็ราคาถูกนะครับคราวนี้ต่อมา ผมจะพูดถึงตลาดต่างประเทศนะครับในฝั่งของอเมริกากับยุโรปนั่นก็คือ eBay Amazon แล้วก็ ETSY Etsy นะครับอ่ะหลายๆคนคงจะเคยได้ยินนะครับหรือว่าเคยได้ฟังมาก่อนนะครับหรือว่าเคยเห็นมาก่อนแหละแต่อาจจะยังไม่สงสัยเพราะว่าหลายคนเป็นผู้ขายมือใหม่ๆเนาะเพิ่งขายได้ไม่นานก็แบบไม่ได้สนใจว่าตลาดต่างประเทศคืออะไรแต่เราคิดว่าเอ้ยเราขายในประเทศก็พอแล้วนะครับคราวนี้การเพิ่มช่องทางการขาย Marketplace ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ Marketplace ก็คือ เจ้าของเว็บไซต์เจ้าของแพลตฟอร์มนั้นๆเปิดให้มีผู้ขายทั่วไปเขาไปขายสินค้าได้แล้วเขาเก็บค่าธรรมเนียมนะครับนี่คือ Marketplace ต่างประเทศที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับนั่นก็เป็นนะครับ eBay Amazon นะครับแล้วก็ ETSY หรือว่า Etsy อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตย่อหน้าจอผมนิดนึงนะ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับ eBay Amazon นะครับแล้วก็ ETSY หรือว่า Etsy นะครับ อันนี้ตัวอย่าง ด้านบนเป็นสินค้าจาก Lazada นะครับเอาให้เห็นกันเลยนะครับ จาก Choice นะครับหรือว่าที่วางขายอยู่กางเกงช้าง นะครับกางเกงช้างเนี่ยราคาขายใน Lazada สี่สิบเก้า บาท สามสิบเอ็ด บาท สี่สิบห้า บาท คราวนี้มาฝั่ง eBay ผมเปิดให้ดู หกร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าร้อยสี่สิบสอง ลองดูดิครับกำไรสิบเท่าคือจะพูดว่ากำไรสิบเท่าเรียกว่าราคาขายที่มันปรับขึ้นมากกว่าเป็นสิบเท่า แต่ว่าก็ต้องดูไป detail รายละเอียดว่าราคาขายที่เขาขายกันอยู่เนี่ย นะครับมันมีเรื่องของค่าขนส่งเข้ามาเป็นปัจจัยไหมค่าธรรมเนียมเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะอธิบายในนะครับในไลฟ์นี้ให้ฟังคร่าวๆนะครับเป็นไอเดียเป็นช่องทางให้ใครที่เฮ้ยกำลังมองหาว่าเออสินค้ามันค้างสต็อกมันล้นอยู่อยากจะลองหาที่ระบาย แล้วมีกำไรคือผมเจอหลายๆคนนะคือพอของค้างสต็อกเยอะบอกว่าให้ปล่อยแบบขายทิ้งแบบเอา cash flow กลับมา ไม่กล้าตั้งราคาถูก ไม่กล้าขายถูกเพราะเสียดายกลัวขาดทุนก็จะเก็บของไว้แล้วของอ่ะสินค้ามันก็จะแบบเริ่มเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆมันหมดมูลค่าไปเรื่อยๆดีกว่าไหมไปหาช่องทางที่มันปล่อยได้ราคานะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะอันนี้คือตัวอย่างเกงช้างนี่ให้ดูนะครับอันนี้บน Amazon นะครับ amazon dot com ยาดมหงไทย อ่าลองดูนะยาดมหงไทย นะครับก็ ราคา เก้าจุดเก้าเก้า ลองดูนี่ เก้าจุดเก้าเก้า เห็นไหมครับขายกันสองร้อยเจ็ดออเดอร์นะครับมีอันนี้ครับเอ่อมียาดมอะไรเนี่ยตากระต่ายแต่ไม่รู้ของไทยหรือเปล่านะ นะครับ free delivery เอ่อ Thailand Thailand นะครับ มีจากประเทศไทยด้วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นของไทยนะครับ นี่อันนี้ก็บน eBay นะครับ ก็ยาดมหงไทยหกกระปุก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทซึ่งปกติถ้าขายข้างนอกอ่ะ เอ่อกระปุกหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าสามสิบห้าหรือสี่สิบเก้าบาทนะอ่ะสมมติว่าสี่สิบเก้าบาทหก ห้า สามสิบปกติสามร้อยใช่ไหมแต่อันเนี้ยมาขายใน eBay หรือ Amazon เนี่ยก็ ขายได้ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก บาทคือวางขายอะวางขายอยู่ในราคาประมาณเลทนี้นะครับหรือจะแบบหรือแม้แต่พระเครื่อง เราก็ยังเอาไปขายได้นะครับผมจะบอกอะไรผมบอกว่าบางทีเนี่ยใครที่ไม่มีทุนไม่มีสต็อกคุณยังสามารถเอาของที่มันอยู่ใน Lazada Shopee เนี่ยเฮ้ยลงไปลงขายลงขายเสร็จปุ๊บนะครับใน Lazada เองเนี่ย นะครับคุณก็ทำไงครับ ไปสั่ง ใช่ไหมขายได้ปุ๊บก็ไปสั่งแล้วก็เอามาส่งมันทำได้เหมือนกัน นะครับอ่าอันนี้ดูนี่สบู่เบนเน็ตเห็นไหมสบู่มะละกอนะครับนะครับ ไทย papaya herb ใครขายหมดสกินแคร์เนี่ยที่เป็นสมุนไพรไทยอ่ะอันนี้น่าสนใจสามารถไปลองเปิดตลาดดูก็ได้ นะครับสบู่น้ำนมนะครับสบู่มะละกอนะสบู่แบบผลิตภัณฑ์จาก ที่เป็นสมุนไพรอ่ะเออผมผมก็อธิบายได้ประมาณนี้คือว่าสมุนไพรไทยอ่ะต่างชาติชอบ นะครับหรือเอาง่ายๆอ่ะฝรั่งชอบไปเดินที่ไหน เวลามาเที่ยวเมืองไทยอ่ะชาวต่างชาติเขาไปเดินที่ไหนแล้วเขาซื้ออะไรกลับไปลองไปสังเกตดูพวกนั้นแหละนะครับแล้วทุกอย่างมันมีขายนะคุณไม่ต้องแบบออกมาเดินหาใน Lazada มีนะครับไม่ต้องแบบ เออออกมาเดินหาตามแหล่งอะไรบางคนแบบไกลสถานที่ใช่ไหมไกลบ้านก็สั่งจาก Lazada เนี่ยไปขายต่อก็ได้แต่นิดนึงทุกคนดูนะครับ มายาสบู่มายา United States เฮ้ย แต่ชื่อไทยรูปไทยเห็นปะนะครับ from United States บอกได้สองอย่างก็คือว่าร้านเนี้ยนะครับเอาสินค้านะครับไปฝากที่คลังที่ อเมริกาหรือคนฝรั่งชาวอเมริกาสั่งซื้อไปแล้วไปขายเอง มองได้สองอย่าง นะครับมองได้สองอย่างอันนี้คือตัวอย่าง นะครับอันนี้นะอันนี้ให้เป็นไกด์ไอเดียนะครับอ่ะหรืออันนี้นะครับถ้าฝั่ง eBay เนี่ย eBay จะเป็นลักษณะของหลักๆเลยนะถ้าสินค้าที่ทำกำไรได้ดีก็จะเป็นพวกของสะสม นะครับของเกี่ยวกับ ของเอ่อของแบรนด์ที่เป็นมือสอง นะครับของเก่าพวกนี้ทำราคาได้ดีนะครับสินค้าที่คนไทยมองว่าเป็นขยะ แต่ที่นี่เขาจะมองว่าเป็นของสะสมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมอ่ะผมขายบน eBay มาก่อน Lazada อีกนะ Lazada นี่ทำที่หลังเลยผมขายของบน eBay มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็คือประมาณสิบปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นสินค้าชิ้นนึงที่ผมขายได้เป็นขวดเหล้า Hennessy นะครับซึ่งขวดนี้มีอายุประมาณตั้งแต่ยุค หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบ พันเก้าร้อยเจ็ดห้าสิบ หกสิบ ประมาณเนี้ยแล้วขวดเนี้ยมันสภาพดีมาก แต่ข้างในน้ำมันแห้งฉลากเก่าทรงเดิม นะครับผมไปเจอว่าเขาขายกันอยู่ประมาณใน eBay นะขายกันเนี่ยเพิ่งขายไปเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าบาท พอดีว่าผมไปเดินอยู่ตลาดนัดรถไฟแล้วคราวนี้ไอ คนขายผมก็เห็นแล้วแหละเฮ้ยขวดแบบนี้มันน่าสนใจก็เลยลองเช็คดูนะครับพอลองเช็คดูจะว่า เขาขายกันอยู่ หกพัน ผมก็เลยถามคนที่เอามาวางขายว่าใบเท่าไหร่เขาบอกว่าใบละห้าสิบบาทผมก็เฮ้ยเอาละห้าสิบบาทผมก็อ่ะอีกนิดนึง พี่ผมเอาใบอื่นด้วยสามใบร้อยได้ไหมคนขายบอกก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งนะคนขายก็บอกอืมโอ้โหพี่อะบอกน้องอย่างนี้เลยเหรอโอ้พี่นะเดี๋ยวผมเอาหกใบคือผมจะเอาแบบอื่นไปด้วยคือแบบอื่นอาจจะแบบราคาถูกกว่าอะไรเงี้ยเวลาไปขายแต่ขายยากกว่าแต่ใบเนี้ยมันทำราคาได้ผมก็เลยได้ในราคาใบละสามสิบห้าบาทนะครับใบเนี้ยผมขายรวมส่งเนี่ยรวมทุกอย่างไปนะครับได้ประมาณเอ่อ สามพัน กว่าบาท นะครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะ สามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ผมก็เลยอ๋อโอเคเข้าใจแล้วตลาดต่างประเทศเนี่ย สามารถทำกำไรในประมาณหลายๆสินค้าได้ดีกว่าตลาดไทย นะครับผมก็เลยอ่ะโอเคเริ่มทำตลาดต่างประเทศก่อนคือ Lazada เนี่ยผมมาทำหลัง eBay ประมาณสักสองปีด้วยซ้ำผมขายบน eBay มาก่อนนะครับ Lazada เนี่ยมาทีหลังแต่ว่ามันมียุคนึงที่ Lazada เนี่ยขายง่ายกว่าช่วงแรกๆเนี่ยแล้วทำกำไรได้ดีกว่าผมก็เลยต้องมาโฟกัสในส่วนของ Lazada แต่ณตอนนี้ผมมองว่าตลาดมันไปได้ทั่วการขนส่งการสื่อสารมันพอๆกันนะครับมันก็เลยน่าจะนะครับเอาสินค้าที่มีอยู่ไปทำได้นะครับสินค้าชิ้นแรกที่ผมขายได้บนตลาดต่างประเทศนะให้ดูซ้ายมือครับพยันพยันอันนี้เนี่ยคือผมได้มาจากการไปทำบุญ <laughs> ผมก็ลองไปลงขายนะครับอยากรู้ว่าการลงขายต่างประเทศเป็นอย่างไรก็ขายได้ชิ้นแรกในราคา สองจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับขวามือเป็นของฝากในประเทศไทยเป็น magnet นะครับติด ตู้เย็นนะครับบึงบรเพชรบ้านผมเองก็เอาไปลองลงขายก็ขายได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะนะครับ อ่าอันนี้ในส่วนของ Amazon Amazon ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าหลักๆเป็นของอุปโภคบริโภคของใช้ทั่วไปของซื้อซ้ำ อันนี้เหมาะที่จะขายที่นี่นะครับแต่ว่าเราก็ต้องศึกษาในเรื่องของ เอ่อเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมนึกออกไหมค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับการจัดส่งว่าแบบไหนดีด้วยนะครับลองลองนึกภาพตามนะของกินของใช้ของนะครับสินค้าแมสต่างๆอ่ะอันนี้บอกกับ Amazon แต่ว่าลูกเล่นของเขาคือว่าตัว Amazon เนี่ยมันมีทั่วโลก อย่างในประเทศไทยเราขาย Lazada เนี่ยก็จะขายแต่ Lazada ในประเทศไทยเท่านั้นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้คือคนมันอยู่เท่านี้ในประเทศแต่ของ Amazon คือทั่วโลกนะครับคนมากกว่าเอาง่ายๆประเทศไทยหนึ่งประเทศใช่ปะ Amazon eBay เนี่ยจะมีคนเข้ามาใช้บริการคือทุกประเทศทั่วโลกนั่นคือเท่ากับคูณสองร้อยไป คุณสินค้าคุณจะมีคนเห็นสองร้อยเท่า นะครับเยอะกว่าในประเทศไทยนะครับแล้วอีกอย่างนึงพี่จีนมาตีตลาดแล้วต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ชอบร้านค้าจีนนะร้านค้าไทยไปเนี่ยเขาชอบมากกว่าเขามองว่าสินค้าและผู้ขายมีคุณภาพนะครับอ่ะอันนี้คือนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันมีคำถามพิมพ์พิมพ์ทิ้งไว้นะครับอันนี้เป็นฝั่งของ เอส ซี เอส ซี หรือ อี ที เอส วาย เนี่ยสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนะครับงานออกแบบชิ้นเดียวอันเดียวออกแบบกราฟิกออกแบบปฏิทินออกแบบการ์ดวันเกิดออกแบบแหวนนะครับออกแบบต่างหูออกแบบสร้อย อ่าแบบนี้หรือแม้แต่ใครที่มีความชำนาญในเรื่องของการทำภาพกราฟิก รับทำกราฟิกอยู่แล้วเฮ้ยลองไปขายลองออกแบบไปขายใน Etsy ไหม ง่ายๆเลยขายได้ก็ส่งเป็นไฟล์ดิจิตอลไปคุณอยู่เฉยๆคุณก็ได้เงิน นะครับหลายๆคนคือรับออกแบบรับทำรับดูแลร้านหรือเป็นกราฟิกอยู่บน Lazada อยู่แล้วก็ลองเปลี่ยนมาทำใน ETSY ดูก็ได้ ในนี้คือตัวอย่างนะครับคือตัวอย่างนะครับสงสัยตรงไหนถามมาได้นะนะครับหรือใครที่เขียนหนังสือแล้วทำหนังสือแปลได้ก็ลองเอาไปวางดูขายเป็นอีบุ๊กพวกนี้นะครับบน Amazon ก็ทำได้เหมือนกันคือลูกเล่นมันเยอะมากอ่ะคือมันไม่ได้แบบมีขายแค่ แค่สินค้าชิ้นเดียวอันเดียวมันมีหลายๆอย่างที่อยากให้เข้าไปลองเล่นดูนะครับแต่อย่างที่บอกหลักๆถ้าเกิดใครขายเป็นตัวสินค้าเนี่ยคุณสั่งจาก Lazada ไปขายยังก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างสินค้าอื่นให้ดูก็แล้วกันนะครับมันตรงนี้แล้วกันเนาะไหนๆก็แนะนำแล้วนะครับอยากให้รู้ว่าในส่วนของการขายของต่างประเทศเนี่ยแต่ละ แพลตฟอร์มมันก็จะมีลูกค้าต่างกันมันจะไม่เหมือนของในประเทศไทยที่โอ้ถ้าเกิดสินค้ามันเหมือนกันเนี่ยมันขายได้ทุกทุกที่แต่อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบวิธีการนำเสนอแบบไหน นึกออกไหมครับ ถ้าเป็นอย่าง Lazada เนี่ยลูกค้าจะชอบในส่วนของของมีคุณภาพของแบรนด์ความน่าเชื่อถือ อ่ะแบบนี้ นะครับถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็จะแบบชอบไลฟ์ชอบดูไลฟ์นะครับชอบนะครับการกระตุ้นนะครับด้วยคลิปวิดีโอหรือว่าสินค้าราคาถูกอะไรแบบนี้มากกว่านะครับอ่าดูใน Amazon ก่อน Amazon นะครับมันจะมี .com อะไรนี่ของผมคือ .com นะครับ .jp นะครับแล้วก็อันนี้ผมจะเข้า .com ก่อนก็แล้วกันเนาะลองดูสินค้าไทยในต่างประเทศเอาแบบง่ายๆง่ายๆนะครับเป็นเอ่อกางเกงไหมเอาแบบที่เห็นเลยไทยแพนนี่ไทยแพน ปึ๊บ นะครับนี่เห็นไหมกางเกงไทยแพน ร้านนี้นะครับชื่อเขวียนชี่ฮานอ่าเขวียนเขวียนซี่ชานนะครับร้านเนี้ย นะครับเป็นร้านน่าจะเป็นร้านจีนคุณดูว่าทำไปขาย สิบเก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับบีบางกอกแพนนะครับ สิบแปดจุดเก้าห้า อันเนี้ยก็กางเกงช้างร้านเนี้ยน่าจะไปสต็อกที่คลังที่อเมริกาเลย เห็นไหมนี่คือตัวอย่างนะครับซึ่งการขายใน นะครับในส่วนของ eBay Amazon Etsy เนี่ยคุณไม่ต้องทำไลฟ์ แต่อาจจะเป็นคลิปวิดีโอในการแนะนำแบบนี้ คือเหมาะเลยใครที่ไม่ได้ชอบไลฟ์เหมือนผมอะผมไม่ได้ชอบทำการไลฟ์ขายของไม่ได้มีความถนัดรู้สึกว่าเออคือไม่ใช่ไม่เคยลองลองรู้สึกว่าเราเราลองไม่มากพอแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากไปทางนั้นผมก็จะมาขายที่นี่ซึ่งโอเคถ่ายเป็นคลิปเนี่ยโอเคได้แต่ถ้าแบบนั่งไลฟ์เซตนู่นเซตนี่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันใช้เวลาชีวิตเราเยอะ นะครับผมมาขายนี้นี่ทำกำไรได้เยอะกว่านะครับอ่ะอันนี้ใน Amazon นะ amazon dot com นะครับลองอีกตัวนึงละกันผมให้ดูเนาะ อ่านี่เลยนะครับนี่ Baccarat เนี่ยคือสินค้าแบบนี้คุณหาซื้อได้ที่ไหนรู้ไหมหาซื้อได้ที่สำเพ็งหรือร้านค้าส่งใกล้บ้านแล้วคุณมาถักมาทำให้เป็นแบบเป็นลายของคุณขึ้นมาเองคือบางทีสินค้าบางตัวเนี่ยขอให้คุณมีไอเดียทำดีไซน์ขึ้นมาลองทำเป็นสายรัดข้อมือแบบนี้แล้วเป็นชื่อคนเป็นชื่อตัวย่อดิ เฮ้ยมันง่ายนะหรือแบบเฮ้ยคุณสามารถที่จะทำแบบสายรัดแบบนี้แล้วพิมพ์ชื่อของลูกค้าที่อยากได้ตามสีเลือกให้เขาเลือกได้เลยแบบนี้ มีโอกาสขายได้คือมันเป็นสินค้าที่มันเป็น new idea ไงซึ่งในเมืองไทยอ่ะมันไม่สามารถที่จะจะทำตลาดแบบนั้นได้มันคือ new idea นะครับเหมือนแบบในเมืองไทยเนี่ยคุณอยากผลิตป้ายบ้านเลขที่อ่ะ ตลาดจีนก็สู้เขาไม่ได้เห็นไหม แต่เมืองนอกเขาไม่ได้มีแบบชื่อเป็นป้ายบ้านเลขที่ที่จะทำเพราะฉะนั้นมันก็จะต่างกันนะครับคือทำเป็นป้ายป้ายบ้านเลขที่จะออกแบบโดยเฉพาะอะไรแบบเนี้ยเขาอาจฝรั่งเขาอาจจะไม่ได้ชอบแต่ถ้าเกิดเขาชอบที่แบบเป็นชื่อเป็นชื่อเขาเป็นตัวอักษรย่อเป็นชื่อลูกชายเป็นชื่อ สุนัขเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการทำแบบเนี้ยอย่างอุปกรณ์เนี่ยมันหาในที่ไหนได้มันหาที่สำเพ็งได้แต่คุณแค่มาดีไซน์บางทีแบบเขามีสำเร็จรูปอยู่แล้วว่าคุณแค่มาใส่แบบ เอ่ออะไรอ่ะเอ่อไอชื่ออ่าเป็นตัวอักษรย่อ นะครับเป็นอะไรที่ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยครับขายกันสิบเก้าขายกันเก้าเหรียญอันนี้คือดอลลาร์นะไม่ใช่บาทนะลองดูนะเออนะครับนี่ อ่าให้ดูตัวอย่างนะครับคือสินค้ามันหลากหลายมันเยอะมากแล้วก็ลูกค้ามันมีทั่วโลกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้กลัวแค่ว่า คุณจะเข้าใจระบบมันไหมเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษให้กลัวเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจผมว่าทำตลาดเนี้ยมาทำได้เลยไม่ยากด้วยนะครับถ้าเข้าใจนะแต่ถ้ายังไม่เข้าใจอ่ะโคตรยากเลย นะครับอ่ะมาดูนะครับ Etsy นะครับ Etsy ก็เดี๋ยวผมดูอ่ะผมให้ดูแล้วกันเนาะเป็น Calendar Book อ่า Calendar Book นะครับอันนี้คือพยายามผมนึกปุ๊บผมพิมพ์เลย Calendar Book ก็คือพวกปฏิทินซึ่งพวกนี้มันจะเป็นงานออกแบบ ไหมครับจะเป็นงานออกแบบดีไซน์เฉพาะจะไม่ได้มีแบบวางขายเลยนะครับเป็นหรืออย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะทำเป็นดีไซน์เป็นภาพให้ลูกค้าไปปริ้นเองก็ได้เป็น wallpaper เห็นไหมครับใครที่มีความถนัดในการออกแบบเนี่ยก็บางคนใช้ canva ดอท คอม อ่ะออกแบบแล้วก็ลงขายก็มีเนี่ยเห็นไหมนี่เขาดูเป็นคลิปวิดีโอเขาทำอะไรบ้างนะครับสองร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับนี่หกร้อยสามบาทเป็นนะครับออกแบบเรื่องของ Calendar แล้วเอาไปใช้งาน Calendar Book นะครับอ่าลองดูของ นะครับ ETSY เป็นลองดูเป็นอ่าเหมือน Backlit อ่า Backlit and Ankle ลองดูกันนี่ นี่ นะครับคุณดูดีไซน์แบบเนี้ย สำเพ็งมีไหมผมว่ามี แต่อย่าไปซื้อสำเพ็งมาขายนะให้ซื้อสำเพ็งมาแล้วมาดัดแปลงใส่อะไรเข้าไปบางอย่างเพราะว่าตัว ETSY เขาจะถามว่าคุณผลิตเองไหมผลิตที่ไหนมีดีไซน์แบบไหนอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดเป็นของสำเพ็งคือของจีนเลยเนี่ยเอามาเนี่ยมันจะแบบพอไปลงขายแล้วเขารู้มัน ไม่น่าจะขายได้ ขายได้ก็ขายยาก หรือบางทีก็อาจจะโดนแบนเรื่องของตัวสินค้านะครับ หรือตัวออเดอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อ่านะครับ คือถ้าใครเข้ามาฟังเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคุณให้หยุดขายนะ ให้หยุดขายในตัว Lazada ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นอีกเพิ่มช่องทางว่าถ้าสินค้าของคุณคล้ายกัน คุณลองเอาไปลองสำรวจแล้วลงขายดูนะครับ ลองลงขายดูในนี้นะครับ นี่เห็นไหม bracelet นะครับ อ่าลองดูแบบนี้นะ bracelet ใช่ไหมในไทยใช่ไหม bracelet ก็คือสร้อยข้อมือ นะครับ นะครับ ลองดูสร้อยข้อมือในไทยนะครับสร้อยข้อมือ อ่า หัวใจแล้วกันหัวใจ ปึ๊บ ดูนะครับ นี่โอ้โหขายกันเก้าบาท คุณดูคุณขายเก้าบาทแต่พอมาอยู่ Etsy คุณดู เอ่อเอาที่วางๆกันเป็นดีไซน์อย่างเงี้ยเอ่อเป็นดีไซน์ออกแบบนี้ได้คุณขายได้เจ็ดร้อยขายได้พันหนึ่ง นะครับลงก็สามารถลงขายได้เจ็ดร้อยหนึ่งพัน เห็นไหมดูดิพันหนึ่งโอ้โห เห็นอะไรไหมครับคือมันมันสามารถถ้าดีไซน์ดีๆถ่ายภาพสวยอ่ะ น่าสนใจคุณสามารถทำราคาได้เป็นสิบเป็นร้อยเท่าก็ทำได้ เห็นไหมครับ เนี่ยผมเอาผมให้ดูประมาณนี้นะครับเป็นไอเดียละกันนะครับเป็นไอเดียคุณจะโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอใช่ขนาดนี้เลย <laughs> นะครับก็แต่ผมผมอ่ะมีมี account ใน Etsy อยู่เป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกเอ่อของในบ้านแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำตลาดเท่าไหร่ลงสินค้าไว้นะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังลุยตลาด eBay แบบสนุกสนานเลยเพราะว่าก็มันทำอะไรได้เยอะเนาะกำไรทีแบบ สองสาม เท่าอย่างเงี้ยจากต้นทุนเนี่ยเราก็รู้สึก happy นะครับแต่ผมก็ยังมีร้านใน Lazada นะก็คือ Lazada เราจะขายแบรนด์สินค้าเราเองคือสินค้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดใครฟังผมอยู่แล้วเนี่ยผมจะขายกลุ่มนี้อยู่นะครับใน Lazada แต่นี่เป็นอีกแค่ตลาดหนึ่งที่อยากมาแนะนำกันเฉยๆนะครับสำหรับใครที่แบบเอออยากจะแบบเพิ่มช่องทางนะครับมีของใน Lazada ขายอยู่แล้วอยากไปเปลี่ยนไปขายที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาดูนะครับอ่ะต่อมามาดูนี่นะครับใน eBay eBay อย่างเช่นผมดูฝั่งพระเครื่องได้ไหมอ่ะเขียนเป็นพระเครื่องแล้วกันนะ Amulet นะครับ อ่า Amulet ไทยนี่ Amulet ก็คือพวกของ นะครับนี่ดูอันนี้แล้วกันอันนี้เป็นแบบประมูล eBay จะเป็นฟังก์ชันเดียวเป็นเป็นเว็บเดียวในโลกนะครับที่มีฟังก์ชันการประมูลและแบบว่าค่อนข้างเอ่อสอบผ่านคือคนเข้ามาซื้อของกันอย่างเงี้ยนะ เซ็นทรัลพลาซ่าจากไทยแลนด์ top best seller โอ้โหร้านใหญ่ด้วยนะครับเอ่อ Buddha amulet pendant very rare อันนี้พระปิดตาใช่ไหมเออพระปิดตา นะครับแต่ว่าเอาที่เขาขายกันอันนี้มันแบบประมูลใช่ไหมเออดูอันนี้นี่ลงขายอะไรเนี่ย amulet พระสมเด็จ นะครับพันห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ มีใบรับรองด้วยดูดิภาษาไทยอยู่สิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีวัดพิกุลทองนะครับเอ่อนะครับวัดพิกุลทองสมเด็จวัดพิกุลทองนะอันนี้พันห้าสิบดอลลาร์ดูไว้นะอ่าผมลองดูแล้วก็มาเป็นลองดู Lazada นะสมเด็จ พระสมเด็จ วัดพิกุลทองมีไหมไม่รู้ว่ามีบ้างนะ พระสมเด็จ นะครับวัดพิกุลทอง มีไหมมีด้วยนี่อะไรเออวัดพิกุลทองป่าวะนี่พิกุลหรือพิกุลพิกุลทองเนี่ยนะครับก็ คือผมแท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับหรือว่าอะไรไม่รู้แต่ในเนี้ยขายกันเนี่ยนะครับเจ็ดสิบเอ็ด สี่ร้อย หกร้อยห้าสิบ เห็นไหมเออใบรับประกันหกเก้าบาทเก้าสิบ ร้อยยี่สิบเก้าแต่คุณมาดูดิมีคนวางขายกันเนี่ยพันห้าสิบอันนี้ไม่ใช่บาทนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ อย่างเงี้ยสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์แล้วดูร้านนี้นี่ บุดดา ดอทเอเชีย ขายอยู่ที่ประเทศ United Kingdom สหราชอาณาจักรสี่ร้อยดอลลาร์ โอ้โหนะครับหรือนี่ห้าพระมหาศิลาโกสี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ อ่านี่คือตัวอย่างเนี่ยผมพยายามทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีอีกตลาดหนึ่งที่อยากให้คุณเข้าไปลองนะครับมันอาจจะไม่ได้ขายได้ทันทีว่าคุณต้องเข้าใจระบบหรือว่าต้องรอระบบที่เขาส่งลูกค้ามาให้แต่ผมมั่นใจว่ามันมีโอกาสนะครับทำ กำไรนะครับทำรายได้ได้มากขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วกันเนาะขาหนึ่งอยู่ในประเทศใช่ไหมใน Lazada อีกขาหนึ่งเราอยู่ต่างประเทศเอาของสลับกันครับ swap กันนะครับสลับกันไปขายมาได้ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะอันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ